เช้านี้สงสัยจะ <coughs> ไล่ไม่ค่อยคล่อง เวลาไล่นี่ ไม่มึนนี่ไล่ไม่ค่อยออก แต่พอมึนไล่ ก็จะมีคนชอบมาว่าอีกหาว่าเป็นกุ้ยขี้มงขี้เมาอีก <laughs> แปลก มันอย่างนี้ครับคือ นิสัยมันพอเวลามันดื่มแล้วมันพูดจาคล่องนะพูดจาคล่องเราไปดื่มแล้วรู้สึกมัน ติดขัดครับอ่ะ อย่าเล่นนะครับสวัสดี วันหยุดนะครับไม่ใช่วันหยุดวันนี้วันอังคารนะครับสวัสดี ใช่ไหมวันอังคารนะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับวันทำงานนะครับ นะเช้านี้เราก็มาไลฟ์ถึงเรื่องวัตถุมงคลที่เมื่อคืน ผมไลฟ์ไปอ่ะนะว่า ผมมีของดีดีสุดๆก็แล้วกันนะดีสุดๆนะครับ เอามาแบ่งปันให้ FC นะครับเช้านี้ <coughs> ผมมาขับรถมาหาพรรคพวกแล้วนะครับ ที่เมื่อคืนเนี่ยไม่กล้ายืนยันเท่าไหร่นะว่างี้แต่มาโอเคมาจบกับเพื่อพรรคพวกเรียบร้อยแล้วนะครับจบเรียบร้อยแล้วของตอนนี้อยู่ในมือแล้วนะครับอยู่ในมือแล้วแต่ผมไม่บอกนะครับว่าคืออะไร <coughs> นะครับ แต่ผมบอกรับ คำพูดคำเดียวว่าคุ้มแสนคุ้มนะครับคุ้มแสนคุ้มนะครับ เพื่อนๆผมหลายคนเนี่ยนะหรือ FC ผมหลายคนเนี่ย เคยแบ่งพระผมไปเนี่ยที่ผมเอามาแบ่งปันน่ะโดยมากจะไม่ใช่พระแพงนะพระแพงผมมีถ้าขายแล้วต้อง นับเป็นพันล้านนะครับหลายหลายหลายคนรู้ดีขออนุญาตไม่ทักทายนะ <coughs> เพราะกำลังขับรถอยู่ด้วย นะของหลักๆผมขายเนี่ยต้องขายมีหลายหลายร้อยล้านถึงพันล้านน่าจะเป็นไปได้น่าจะนะ แม้กระทั่งถ้าวันนี้ไม่ถึงนะฮะวันหน้ายังไงก็เลยนะเลย 100% นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเก็บได้ยาวแค่ไหนนะแต่ตอนนี้ผมก็อายุเยอะละผมเริ่มเก็บพระตั้งแต่อายุ 30-40 นะตอนนี้ผมว่า60กว่านะครับจนพักหลังเนี่ยผมเอาวัตถุมงคลหลายๆอย่างมาแบ่งให้ FC ไปนะทุกคนแบ่งไปมีกำไรทั้งนั้นนะดูอย่างเช่นจระเข้วัดลำบัวลอยสินะผมมาแบ่งทีแรกตัวละ 1,500 แล้วก็ขยับมาตัว 2,000 3,000 แล้วก็บางอารมณ์ดีๆก็ลดไปเหลือตัว 1,000 กว่าเหมือนเดิมนะเพื่อเคยได้รับไปหลายคนนะครับจำนวนเยอะตอนนั้นผมมีหลายร้อยตัวนะตอนนี้ก็ผมก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ นะทุกคนที่เช่าไปเนี่ยท่วมทุกคนครับครับขอบคุณครับคุณบอยเดินทางปลอดภัยเช่นกันครับ ทุกคนที่ได้ไปเนี่ยทุกวันเนี่ย <coughs> ท่วมแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย happy กับการที่ได้ครอบครองพระที่ผมแบ่งให้นะผมไม่ใช่นักธุรกิจ ด้านพระเครื่องนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยผมไปเห็นได้ของดีๆวัตถุมงคลดีๆแบบนี้เนี่ยน่าจะเอามาแบ่ง FC แต่ว่าการแบ่งเนี่ยเราก็ต้องพูดตรงๆนะ เราก็ต้องมีค่าเหนื่อยค่าเดินทางค่าอะไรมั่งนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าโอ้โหเวอร์วังอลังการนะสวัสดีก๊อฟชุมพร นะไม่ใช่เวอร์วังอลังการนะครับเพราะว่าถ้าผมจะขายของเวอร์วังอลังการเนี่ยผมไม่ต้องเอาพระ ย่อยๆที่ผม มาแบ่งหรอกครับ นะผมขายพระองค์ใหญ่องค์เดียวเช่นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานผมมีหลายองค์ นะมีหลายคนอยากซื้อผม นะไม่ใช่อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตคนเดียว มีเยอะมากนะที่อยากได้นะแต่ว่าผมก็ยังไม่คิดอยากจะแบ่งนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาผมได้ของดีๆเนี่ยผมก็เราเอามาแบ่ง FC ไปนะมันบางอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายนะค่าเดินทางนะครับแล้วก็ค่าแพ็คค่าอะไรหลายอย่างก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะเช่นแบบเมื่อคืนนี้เหมือนกันผมบอกผมมีของดีมาแบ่งให้ FC เนี่ยในราคา380 บาทนะครับ นะพระเกจิองค์นี้เก่งมากนะครับเก่งมาก นะฮะ ท่านสิ้นไปแล้วนะท่านสิ้นมรณภาพไปตั้งแต่ปี 2548 นะครับมรณภาพไปตั้งแต่ 2448 นะวัตถุมงคล ชุดนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2541 41 นะครับ41 นะได้นิมนต์เกจิอาจารย์จำนวนมากที่มีชื่อเสียงนะครับมาร่วมงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับมาเนี่ย นะเป็นของดีจริงๆนะผมกล้าพูดนะครับ ถ้าใคร ผมไม่บอกหรอกครับนะว่ามันคืออะไรนะครับผมไม่บอกนะครับนะแต่ว่าราคาแบบนี้นะใครๆเป็นผมนะผมก็เช่านะครับเพราะหนึ่งผมไม่เคยทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียง นะโดยทำร้ายตัวเองนอกจากมีพวกที่คิดไม่ดีเท่านั้นเอง นะจะคอยทำลายผม คอยทำลายผมหาว่าผม อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งไม่ยอมมองตัวเองว่าตัวเองเนี่ย ทำถูกแล้วทำผิดนะแต่ว่าพออะไรผิดพลาดหน่อยนะก็หาว่า ถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายสารพัดสารเพ จริงๆไม่ใช่นะครับนะชื่อเสียงผมสร้างมาได้ด้วยตัวเองถ้าผมจะทำลายผมต้องทำลายด้วยตัวผมเอง นะครับใครก็ทำลายผมไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยของดีที่ผมพูดนะครับ ทีแรกเนี่ยผมนึกว่าผมจะได้มาประมาณสัก100นะจริงๆแล้วมันได้เขาผม วันนี้คือผมเห็นแล้วผมหักคอเลยเฮ้ยมึงต้องให้กูอะไรปานเนี่ยนะผมต้องเอายังไงผมก็ต้องเอานะครับ นะก็สุดท้ายก็ เอามาจนได้นะครับเอามาจนได้นะ บัตรนี้เนี่ยมีคนเช่าไปแล้วเนี่ยจำนวนมากนะครับผมไม่โกหกนะฮะเกินโควต้าเยอะนะแต่ผมก็ยังเหลืออีกไม่เยอะนะฮะยังเหลืออีกไม่เยอะนะครับ คนที่ผมทักไปแล้วนะครับทักไปแล้วนะครับ ถ้าภายในเที่ยงนี้นะครับภายในเที่ยงนี้ถ้าท่านไม่โอนขออนุญาตจริงผมเป็นคนที่พูดชัดเจนนะ ที่ผมทักไปแล้วถ้าเกินเที่ยงนี้ท่านไม่โอนเงินมาหรือว่าอะไรนะผมถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับสละสิทธิ์เพราะว่า ขอโอกาสแบ่งให้กับคนที่รอตอนนี้มีคนรออยู่เยอะนะครับแต่ว่าของผมมันไม่เยอะแบบที่ทุกคนคิดนะครับ นะตอนนี้ของมันอะ ที่นั่นอะมันเกินโควต้าผมแล้วนะครับนะผมก็ทักไปจำนวนเท่าที่ของผมมีถามว่าผมจะมีเก็บไหมผมมีเก็บอยู่อีกประมาณ 20-30 ผมต้องมียังไงผมก็ต้องมีนะครับ20-30 ชิ้นนะผมต้องเก็บเอาไว้นะครับนะแต่ว่า 20-30 ชิ้นเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้โดยที่ไม่เอามาให้ใครนะครับนะไม่เอามาให้ใครนะใครทักทายมาทีหลังนะครับทักทายมาทีหลังหรือไม่โอนเงินมาผมถือว่าสละสิทธิ์ ให้กับบุคคลที่ต้องการนะครับ ให้กับบุคคลที่ต้องการนะแต่ว่าของผมตอนนี้ยังเหลืออยู่นะก็เพราะว่าผมเมื่อคืนเนี่ยโควต้ามันเต็มมาแล้วแต่วันนี้ผมมา บีบได้ประมาณ 70-80 อันนะอีก 70-80 อันนะครับ นะถ้าใครต้องการเพิ่มนะครับ <coughs> ผมยินดีให้เพิ่มนะครับยินดีให้เพิ่มแต่ผมก็ต้องมีเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งใครพร้อมที่จะเพิ่มนะครับพร้อม นะพร้อมแต่ส่วนที่ทักไปแล้วฟังชัดนะถ้าไม่โอนภายในเที่ยงผมตัดสิทธิ์ทันทีนะครับอย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากันนะใครต้องการเพิ่มเพราะผมมีโควต้าเพิ่มอีกประมาณ 70-80 องค์นะ ต้องบอกกันตรงๆนะครับโอเคเราไลฟ์สดแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่นะหลังจากไลฟ์สดก็ใครต้องการอะไรยังไงนะครับ อันนี้380 บาทนะจริงๆนะ น่าจะเก็บค่าส่งอีกสัก20 บาทนะแต่ถ้าใครเมตตาก็โอนมาไม่เมตตาก็ไม่ว่า <laughs> ไม่ซีเรียสนะครับอันนี้คุยสนุกสนุกนะเพราะว่าเวลาทำงานก็เหนื่อยมากนะครับโอ้แพ็คของที่เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันชิ้นเนี่ยบางทีเหนื่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ เหรียญอาจารย์ดิเรกก็ดีและเหรียญพ่อทบก็ดีแล้วก็พระปิดตาก็ดีที่ เมื่อต้นอาทิตย์เมื่อปลายอาทิตย์ที่แล้วนี่มีคน สั่งบูชาผมมาใครยังไม่ได้รับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยววันพุธเนี่ยจะส่งให้ก่อนแต่พระปิดตานี่ยังไม่ได้นะพระปิดตาต้องบอกก่อนว่า คนที่ทำเนี่ยเขาตอนนี้ เดินทางหาเกจิอาจารย์เนี่ยปลุกเสกอยู่นะครับเขาว่าภายในสิ้นเดือนเนี่ยเขาจะเอาให้เสร็จนะพระปิดตาขอล่าช้าไปนิด นะขอช้าไปนิดหนึ่งส่วนของที่ผมมีนะครับ ผมทยอยส่งให้ได้ทันทีนะครับเช่นของที่ได้มาใหม่เนี่ยนะฮะ นะผมไม่บอกแล้วครับถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันเสี่ยงกันไปกับเงิน380 บาทสำหรับผม <coughs> อย่านะครับไม่ต้องโอนมา <coughs> นะไม่ต้องโอนมาเราจะได้ไม่เสียความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ นะครับ เพราะผมไม่ชอบดราม่านะฮะผมเคยแบ่ง พระสมเด็จไปองค์ละ 1,000 นะครับทุกคนยินดีหมดนะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะที่เข้ามาดราม่าหาว่าไม่คุ้มบางทีมันเสียความรู้สึกที่ผมทำนะครับ อะไรนะครับ ปิดเสียงหน่อยครับปิดเสียงปิดเสียงหน่อยครับปิดเสียง ว่า
งดดราม่า
ฮะ
งดดราม่า
เอาเปิดเสียงมา ได้ยินต่อนะครับทุกคนงดดราม่านะฮะไม่มีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ของแพงถ้าไม่พร้อมนะครับไม่พร้อมคิดว่าเฮ้ยกูได้ไปแล้วกูจะคุ้มหรือเปล่านะครับ อย่าทักเข้ามานะครับแต่ถ้าใครคิดว่าคุ้มนะว่าระดับผมเนี่ยไม่มีคำว่าต้มใครอยู่แล้วนะครับค่อยทักเข้ามานะครับเราเอาของดีๆจริงๆนะพระเกจิอาจารย์องค์นี้นะครับนะ เก่งมากแล้วกัน ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ย คนรู้จักค่อนประเทศ นะครับค่อนประเทศ นะฮะเราพูดกันแค่นี้นะครับขออนุญาตพูดนะครับแม้กระทั่ง เอาเลยแล้วกันนะแม้กระทั่งหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะก็ยังให้ความเคารพท่านนะครับ นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ยังให้ความเคารพท่าน นะฮะผม มีหลักฐานมีอะไรยืนยันอันนี้ไม่ได้ว่าหลวงพ่อคูณไม่เก่งนะผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณเช่นเดียวกันนะครับ นะผมก็ไปฝังตะกรุดหลวงพ่อคูณตั้งแต่ปี18 19นะผมก็ไปฝังมาแล้วหลวงพ่อคูณปริสุทธโธก็เป็นครูบาอาจารย์ของผมเหมือนกันนะครับแต่ว่า หลวงพ่อนี้ผม มา อายุมากกว่าหลวงพ่อคูณนะครับเป็นศิษย์ น่าจะรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเปล่านะเท่าที่ผมฟังข่าวมานะครับก็จะให้ความเคารพนะครับโอเคเราจบตรงนี้นะครับ <coughs> ใครที่ยังต้องการนะ inbox เข้ามานะฮะพร้อมโอนนะครับผมจะให้เลขบัญชีไปพร้อมโอนหลังเที่ยงแล้วใครไม่โอนผมตัดสิทธิ์เลยนะครับโอเควาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับไม่มีเจตนาว่าจะว่าใครนะครับบางทีผมเป็นคนที่พูดชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับใครที่เรื่องพระเรื่องอะไรเนี่ยถ้าไม่ได้ซื้อพระกับผมนะฮะอย่ามาถามผมนู่นถามผมนี่นะครับถ้าผมเวลามาแบ่งขายใครวะราคาเท่าไหร่ ผมจะขายใครราคายังไงมันเรื่องของผมผมไม่ได้ขายคุณเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์จะมาถามเรื่องส่วนตัวของผมว่าเฮ้ยแล้วมันแท้หรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะถ้าผมซื้อขายกับคุณนะฮะแบ่งให้คุณคุณไม่ว่าจะราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักพันหลักสิบ คุณผมเป็นแบ่งให้คุณคุณถึงมีสิทธิ์ที่จะมาถามผมว่าพระที่เฮียแบ่งให้ผมเนี่ยมันแท้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้แบ่งให้คุณเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์มาถามว่า บางทีเนี่ยพระดีๆเนี่ยผมได้มาฟรีๆผมให้แบ่งให้ฟรีๆราคาถูกๆอ้าวเฮ้ยคุณก็มาตั้งข้อสงสัยแล้วพระแบ่งไปอย่างเงี้ยมันแท้หรือเปล่าคุณไม่มีสิทธิ์คิดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดแบบนี้ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องผมนะฮะทำแบบนี้พอผมเล่นงานคืนคุณก็ไปรายงาน ทาง Facebook นะฮะว่าผมอย่างนี้อย่างนี้ไม่ถูกนะครับเราลูกผู้ชายแล้วนะครับ นะพระคุณก็พระคุณพระผมก็พระผมมันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ โอเคนะครับก็ตามนี้380 บาทนะครับ พร้อมโอนนะครับพร้อมโอนนะมียอดเพิ่มอีกประมาณ 60-70 องค์นะครับ60นะรับรองว่าเป็นของดีสวัสดีครับเฮียชูเกียรติสวัสดีครับเฮียเข้ามาดูนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ก็กำลังขับรถ อยู่ตจวนะตจวนะวิ่งมาเพื่อ ของชิ้นนี้โดยเฉพาะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ